สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้จะพาท่านผู้ชมมาดูวิธีใส่ นี่ตัวกดชักโครก อันนี้ของใหม่ ตัวนี้ของเก่า ของเก่ายาว ของใหม่สั้นมาดูว่า เราจะใส่ได้ไหม นี่ครับ ตัวนี้กับตัวนี้เกลียวมันจะเหมือนกันนะครับท่านผู้ชมเวลาใส่ เราจะต้องดูให้ดีว่า มันจะไม่เหมือนเกลียวทั่วไปนะครับมันจะเข้าเป็นออกออกเป็นเข้านะครับ ถ้าท่านผู้ชมหมุนออก มันจะกลายเป็นเข้านี่ถ้าถ้าหมุนเข้าอย่างเงี้ย มันจะกลายเป็นออก ถ้าหมุนออกอย่างเงี้ย นี่ เห็นไหม มันจะเข้าไปเลย เราจะต้องหมุนเข้าให้มันออกหมุนออกให้มันเข้า ง่ายๆครับ มามาดูวิธีใส่ นี่แย่เข้าไปเลย แย่เข้าไปอย่างนี้ พอแย่เข้าไปเสร็จแล้วก็เอายาง ยางตัวนี้ใส่ข้างในก่อน อ่ะจับได้ จับให้เป็นตะแคงไว้อย่างนี้เดี๋ยวน็อตมันจะเสีย
เอาไว้เนี่ย
อืม เป็นแบบนี้แล้วก็ใส่ยางตัวนี้เข้าไปก่อน ตามด้วยน็อต ใส่เข้าไป นี่ดันยางเข้าไปข้างใน ดันเข้าไปเลยอย่างนี้ แล้วก็หมุนน็อต น็อตหมุนเข้าเป็นออกออกเป็นเข้า นี่ ให้ลองกดดิ
แจ๋ว
อันนี้คือยางที่มันมากับตัวฝาเปิดปิดชักโครก แล้วก็เลื่อนมันเลยเลื่อนไปเลยอย่างนี้ตึงๆแบบนี้ แล้วก็จะบอกวิธีมัดอย่างนี้เลย นี่เลย หย่อนหน่อยนึงนี่ประมาณนี้ ให้ลองกดดู โอเค ถ้ามันไม่พอดีเราค่อยมาตั้งใหม่อีกทีนึงลองใส่น้ำเข้าไปก่อน นี่ แค่นี้ก่อนอันนี้คือชั่วคราวเราจะลองใส่น้ำก่อนแล้วค่อยกดอีกทีนึง ไป